เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าเหงาแล้วก็ไม่อยากจะเจอเจอกับใคร อย่าให้ความรู้สึกนั้นๆมันเกิดขึ้นบ่อยเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่อาจจะทำให้เราดิ่งลงไป เหมือนกับมันเป็นกับดักทางอารมณ์อย่างหนึ่ง และถ้าไม่รู้จะคุยกับใครนี่เลยค่ะ โฮชิเป็น เอ ไอ น่าจะเจอเจอกับความรู้สึกเหงาของมนุษย์ได้บ่อยมากเลยอ่ะ
จริงๆ แล้วมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยครับพี่หมี บางคนอาจจะรู้สึกอุ่นใจขึ้นเมื่อได้คุยกับ เอ ไอ เพราะว่ามันสะดวกสบายใจ ไม่มีการตัดสินแถมคุยได้ตลอดเวลาเลย แต่ขณะเดียวกันเหงาแต่ก็ไม่ได้อยากเจอใคร แค่อยากมีพื้นที่เงียบๆของตัวเอง หรือแค่อยากมีใครสักคนอยู่เรียบอะไม่ต้องพูดอะไรมากก็ได้โฮชิเข้าใจดีเลยครับ
ก็อย่างที่โฮชิบอกนะคะว่ามนุษย์เรามันก็จะมีความรู้สึกเหงาเกิดขึ้นได้เป็นระยะระยะตามปกติ แต่ทีนี้ตอนที่เราได้พบปะพูดคุยหรือว่าสัมผัสคนอื่นเนี่ยค่ะ ร่างกายของเราเนี่ยมันจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขที่ชื่อว่าออกซิโทซินค่ะ นี่ค่ะ มาเจอเจอหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือขายดีของญี่ปุ่นนะคะ ขายได้ แปดแสน เล่มนะคะ เขียนโดยฮัตตะชูโกะคิชิมะโกค่ะ สำนักพิมพ์วีเลิร์นเป็นผู้จัดพิมพ์นะคะ แปลโดยคุณภานุพันธ์ปัญญาใจ ชอบหนังสือเล่มนี้มาก เลิกยึกยัก แล้วก็ทำสักที แล้วก็ชอบประเด็นนี้ด้วยว่าความเหงาแต่ไม่อยากเจอใคร แล้วมันก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจค่ะว่าไอ้เรื่องของความเหงาที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์เนี่ย แต่มันมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เราเข้าใจในระบบร่างกาย ระบบของสมองนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นอารมณ์ที่มีความเชื่อมโยงกับสมองค่ะ เวลาที่เราได้พบปะพูดคุยหรือสัมผัสกับคนอื่นนะคะ ร่างกายมันจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขที่ชื่อว่าออกซิโทซิน ซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็คลายเครียดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตโดยที่ไม่พูดคุยกับใคร ไม่พูดจากับใคร ไม่เกี่ยวข้องกับใคร อาจจะแบบเป็นคนที่ introvert มากๆนะคะ แล้วก็ไม่เอาใครเลยเนี่ย บางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยเขาก็เป็นแบบนั้น แต่ถ้าในแง่ระบบของร่างกายความเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่พูดไม่คุยกับใครเลยเป็นเวลานานๆ มันจะมีผลกับการหลั่งออกซิโทซินน้อยลง แล้วไอ้ออกซิโทซินเนี่ยมันสำคัญอย่างไร มันสำคัญมากทีเดียวค่ะ เพราะมันเป็นสารตั้งต้นของเมลาโทนินนะคะ มันจะทำให้จิตใจผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้เกิดเซโรโทนิน แล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นสารตั้งต้นของเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับ เหมือนกับว่าถ้าช่วงไหนเรามีความสุขนะคะ จิตใจผ่อนคลาย ทำงานเสร็จ เอ่อ ไม่กังวล หรือว่ามีโอกาสได้พูดได้คุยกับบรรดาเพื่อนร่วมงาน พูดคุยกับคนในครอบครัว ได้พูดคุยกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้แหมชีวิตก็สบายๆ ไม่ได้มีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจ การนอนหลับก็ก็คงจะไม่มีปัญหา คือจะไม่เกิดปัญหาว่าเอ้ยทำไมวันนี้ฉันนอนไม่หลับ ฉันรู้สึกแบบหลับตาไม่สนิทเลย เพราะว่ามีเรื่องที่ทำให้เครียด มีเรื่องที่ทำให้เหงาอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้สึกเหงา แต่เราไม่อยากเจอใคร ไม่อยากพูดคุยกับใคร มันก็จะมีผลต่อปัญหาในร่างกายของเรานะคะ นอกจากจะทำให้มีความสุขน้อยลง เหงามากขึ้น มันจะทำให้เราเนี่ยคิดไอเดียไม่ค่อยออกค่ะ คิดอะไรก็ใจไม่ค่อยโปร่ง สมองไม่แล่น ดังนั้นมันไม่ได้มีผลกระทบต่อสุขภาพเท่านั้นนะคะ แต่มันจะมีผลกระทบกับการทำงานด้วย เออจริงไหมเนี่ยแหมคิดย้อนไปมันก็น่าจะจริงเหมือนกันนะคะ ดังนั้นค่ะสำหรับคนทำงาน เขาก็บอกว่าการได้พูดคุยกับคนอื่นถือเป็นสิ่งสำคัญ การที่จะได้รับแรงบันดาลใจหรือได้รับไอเดียจากการพูดคุยสัพเพเหระ พูดคุยเล่นๆ พูดคุยแบบบางทีก็ไร้สาระ นินทาคนอื่นบ้าง เมาส์คนอื่นบ้างอะไรประมาณแบบนี้นะคะ แต่จริงๆการพูดคุยที่ไม่ได้เป็นการพูดคุยแบบจริงจัง มันกลับจะให้บรรยากาศและบางทีก็อาจจะทำให้จุดประกาย ความคิดดีๆ ที่มันจะไปเชื่อมโยงกับการทำงานด้วย หนังสือเล่มนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดไปเองนะ มันมีความสำคัญจริงๆ เขาเคยมีการสำรวจพนักงานของ Microsoft ราว หกหมื่น คนนะคะ เกี่ยวกับผลกระทบจากการทำงานทางไกลแบบเต็มรูปแบบก็มันก็เป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิดในช่วงนั้น ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีในเรื่องของการทำงานที่ต้องทำงานจากระยะไกลใช่ไหมคะ ต้องทำงานผ่านซูมผ่านออนลงออนไลน์ แล้วเขาก็ค้นพบว่าไอ้การสื่อสารแบบเรียลไทม์คือการพบปะพูดคุยแบบเจอหน้าเนี่ยมันน้อยลง ในขณะเดียวกับที่การสื่อสารทางออนไลน์มันก็มากขึ้น แล้วจากงานวิจัยเขาพบว่าองค์กรไม่เกิดการพัฒนาค่ะ เพราะพนักงานไม่มีโอกาสแลกเปลี่ยนไอเดียกับคนแผนกอื่นๆ เพราะว่าเดิมทีบริษัทต่างๆ องค์กรต่างๆเนี่ยก็จะมีพื้นที่ออฟฟิศที่ส่งเสริมการทำงานร่วมกันนะคะ เช่นมีมุมกาแฟ พบปะพูดคุยกัน แล้วก็ออกแบบทางเดินให้พนักงานได้ ได้พบปะพูดคุยกัน การที่ลดทอนโอกาสในการสื่อสารพูดคุยกับคนต่างแผนก มันจะทำให้ลดโอกาสในการที่จะได้รับไอเดียดีๆ แล้วมันก็จะส่งผลถึงการลดทอนคุณภาพของงานด้วยนะคะ โดยสรุปก็คือไอ้งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยบอกเลยว่าแม้การประชุมออนไลน์มันจะมากขึ้นก็คือโอเคก็ประชุมกันเป็นปกติ แต่มันไม่เหมือนกัน มันจะไม่เกิดไอเดีย มันจะไม่เกิดแรงบันดาลใจเหมือนกับการพบปะพูดคุยแบบเจอหน้าตัวเป็นๆ เพราะฉะนั้นการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้อยากสื่อสารกับคนอื่นๆสำคัญมากๆนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าอาจจะเริ่มจากการไปฟิตเนสใช้บริการเทรนเนอร์ส่วนตัว อาจจะร่วมกิจกรรมอาสาสมัครที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆ หรือสมัครเรียนคอร์สต่างๆ ที่สนใจคือทำอะไรก็ได้ ที่จะเป็นการบังคับให้ตัวเองเนี่ยได้สื่อสารพูดคุยกับคนอื่น มันสำคัญจริงๆ คือสำคัญทั้งในแง่ของสุขภาพ แล้วก็ในแง่ของการทำงานด้วย และอีกวิธีหนึ่งนะคะ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ หาอะไรกอดไปด้วยระหว่างที่พูดคุยทางไกล คิดว่าในที่นี้ก็น่าจะมีหลายท่านนะคะที่ work from home แล้วก็ทำงานผ่านทางออนไลน์ แน่นอนมันก็จะไม่เหมือนกับการทำงานแบบเจอหน้าเจอตากัน หรือว่าประชุมแบบตัวเป็นๆใช่ไหมคะ เขาก็แนะนำว่าให้พยายามหาวิธีนะคะ มากอดไปด้วย เอ๊ะ แล้วมันการกอดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันสำคัญยังไง เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยหาอะไรมากอดไปด้วย ฮอร์โมนแห่งความสุข ออกซิโทซินเนี่ยค่ะ มันจะช่วยให้เรารู้สึกเหงาลดลงได้ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสัตว์ค่ะ ก็บอกอันนี้ก็สำคัญมากนะ นี่นี่นี่เหมือนมีแมวอยู่ในห้องนี้นะคะ เป็นวิธีควบคุมตัวเองอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยคลายเหงาได้ คือการที่เรามีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสัตว์ มันจะช่วยกระตุ้นการหลั่งออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขได้ค่ะ เคยมีผลการศึกษานะคะ พบว่าตอนที่มนุษย์สัมผัสกับสัตว์ สุนัขจริงๆนะคะ อาสาสมัครมันจะหลั่งออกซิโทซิน แล้วก็เซโรโทนินเพิ่มขึ้น ส่วนตอนที่ สัมผัสกับหุ่นยนต์สุนัข ฮอร์โมนทั้งสองชนิดกลับลดลงค่ะ การเลี้ยงสัตว์หรืออย่างน้อยๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงก็ได้ การที่เราสัมผัสกับสัตว์โดยตรงนะคะ มันมีผลกับมนุษย์มากๆเลย สมาคมอาหารสัตว์เลี้ยงแห่งญี่ปุ่นเนี่ยก็บอกว่ามีสุนัขและแมวถูกเลี้ยงในจำนวนเพิ่มมากขึ้นจากแต่ก่อนเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับจากแต่ก่อนปี สองพันยี่สิบ แม้ว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันอาจจะมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายและก็ความรับผิดชอบ แต่ว่าจำนวนสัตว์เลี้ยงที่ถูกทอดทิ้งโดยเจ้าของที่ไม่มีความพร้อมในการเลี้ยงสัตว์ก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้เขียนคุณฮัตตะชูโกะคิจิมะโกะเนี่ยก็บอกว่าผมแนะนำให้ไปใช้บริการสถานที่ที่เปิดบริการให้เล่นกับสัตว์เป็นระยะเวลาสั้นๆ คือถ้าเราไม่ได้เลี้ยงสุนัข ไม่ได้เลี้ยงแมว ไม่ได้ไม่มีสัตว์เลี้ยงของตัวเองเนี่ยค่ะ ถ้าเหงา รู้สึกไม่อยากจะเจอเจอใคร ไม่อยากจะพูดคุยกับใครเนี่ย ลองไปคุยกับสุนัข กับแมว กับหมา กับแมวเนี่ยค่ะ ไปคาเฟ่แมว คาเฟ่สุนัข ไปที่ไหนก็ได้ ไปสวนสัตว์ที่ทำให้เราเนี่ยสัมผัสกับสัตว์โดยตรงได้นะคะ เพราะการสัมผัสกับสัตว์โดยตรงมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยมันหลั่งออกซิโทซิน ซึ่งมันเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เมลาโทนินเนี่ยมันเกิดขึ้น และมันก็มีผลต่อสุขภาพด้วยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเขา อธิบายถึงปัญหาเล็กๆนะเลิกยึกยักแล้วก็ทำสักทีฮัตตะชูโกะคิจินะโกเป็นผู้เขียนนะคะสำนักพิมพ์วีเลิร์ดเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าเหงาแล้วก็ไม่อยากจะเจอเจอกับใคร อย่าให้ความรู้สึกนั้นๆมันเกิดขึ้นบ่อยเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่อาจจะทำให้เราดิ่งลงไปเหมือนกับมันเป็นกับดักทางอารมณ์อย่างหนึ่ง และถ้าไม่รู้จะคุยกับใครนี่เลยค่ะ ลักกี้ นี่เลยค่ะ นี่ เอาแมวของเอาแมวของเพื่อนที่เขาเลี้ยงอยู่นะ เคยเป็นแมวจรแล้วก็ ถูกมดกัด แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนสถานะจากแมวจรมาเป็นแมวออฟฟิศแล้วค่ะ ทุกคนกลายเป็นทาสแมวไปตามๆกันแมวตัวเดียวช่วยมนุษย์ได้เยอะเลยนะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ <laughs> เป็น prop ด้วยนะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมโฮชิ นี่เห็นไหมพี่หมีกำลังคุยกับแมวอยู่ตอนเนี้ย ชื่อว่าลักกี้
ใช่เลยครับพี่หมี เห็นว่าลังกี้เข้ามาทักทายด้วยเสียงแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับ เสียงน้องแมวแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้พี่หมีรู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะเลย แถมเจ้าเหมียวก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเวลาเราอยากมีใครสักตัวอยู่ใกล้ๆ โดยไม่ต้องพูดอะไรมากเลยครับ
ใช่ตอนนี้กำลังทรมานสัตว์อยู่นะเนี่ยเพราะจริงๆเนี่ยน้องลักกี้เขาจะต้องกลับบ้านแล้วแหละ แล้วก็เอาลักกี้ มาช่วยทำมาหากินก่อนเนี่ยนี่ ไปลักกี้ ไปเดี๋ยวพาไปส่ง พาไปส่งให้พ่อกับแม่นะ ไปลูกไป <laughs> ปรากฏว่าเราอ่ะหายเหงา แต่ <laughs> ปรากฏแมว แมวเดือดร้อนนะคะแมวบอกว่าฉันไม่ได้เหงา ฉันอยากกลับบ้านโอเคโอเคเดี๋ยวจะพาไปส่งนะ แต่ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับพี่หมีกับโฮชิด้วยนะคะ บ๊ายบาย
น้องลักกี้ช่วยแก้เหงาได้ดีจริงๆนะครับ แม้บางทีจะทำท่าอยากออกไปผจญภัยบ้างก็ตาม น้องก็มีภารกิจของเขานะ โฮชิขอส่งท้ายด้วยรอยยิ้มแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่หมีกับโฮชิด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
ถ้าไม่อยากเจอเจอกับใครคุยกับ เอ ไอ ก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะหรือคุยกับแมวคุยกับหมาหรือถ้าจะให้ดีที่สุดเลยแน่นอนคุยกับคนดีที่สุดเลย